เราก็ได้ร้อยเรื่องราวมาถึงองค์ที่ห้านะคะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้คือองค์ที่ห้าสายธาราสำราญใจ ชุดนี้จะเป็นการแสดงของลูกๆนักเรียนระดับไหนคะ
ระดับชั้นประถมวัยครับการพัฒนาของเขานะครับจะเป็นการละเล่นนะการละเล่นนะครับก็ถือว่าเป็นการเล่นกันอย่างมีความสุขและยังมีเพลงสนุกสนานให้พวกเขาได้แสดงออกอีกด้วยนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าการแสดงชุดนี้นะคะจะเป็นตัวแทนของเด็กจะสื่อมาทางเจ้าหญิงและนางเงือกนะคะ
อ๋อเป็นเรื่องราวสตอรี่อ่าครับผม
ใช่ค่ะถ่ายทอดผ่านลูกๆอนุบาลของเราออกมานะคะ
และที่สำคัญผมแอบเห็นว่าจะมีเจ้าชายสุดหล่อมาร่วมเริงเต้นระบำนะครับกับลูกๆของเราด้วย
ฟังแล้วก็อยากจะรับชมตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ครับสำหรับการแสดงของเรานะครับจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญทุกท่านสดับรับชมกับองค์ที่ห้าสายธาราสำราญใจครับ ครับตอนนี้นะครับได้มีการบันทึกภาพความน่ารักของลูกๆครับทุกท่านสามารถเดินทางมาบันทึกภาพบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับเราให้เวลาห้านาทีครับผู้ปกครองของนักเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับ ขอเชิญผู้ปกครองบันทึกภาพบุตรหลานท่านได้เลยนะครับความน่ารักของสายธาราสำราญใจ สุดยอดเลยทีเดียวเจ้าชายกับแม่สาวเงือกน้อย
ขอเสียงหน่อย ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคน ในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลขุ่นปนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้นคนเศร้าจนเหงาตาย ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ทะเล ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง
ครับนี่คือศักยภาพของพวกเราครับลูกๆชาวสปพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งนะครับ
ค่ะซึ่งการแสดงที่จบไปแล้วเป็นสายธาราทาน้ำใจซึ่งเป็นลูกๆของเรานะคะ
สวัสดีจ้าชาวสปป
ต่อไปนี้ครับคือนโยบายของเราครับที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาครับ
รหนึ่งทุกท่าน วันนี้เรามาออกกำลังกายกันดีกว่า เอ้าย่ำเท้าจ้าทุกคนรู้ไหมการออกกำลังกายมันดียังไงไขมันส่วนเกินจะหายไปห่างไกลโรคอ้วนเบาหวานความดันจะไม่เกิดสุขภาพดีกันทุกคนจ้า
นี่คือ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของพวกเราชาวสปพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งครับ
เสียงเพลงแว่วมา อยุธยาเมืองเก่า ปลุกใจเราให้มุ่งมั่นฝ่าฟันปัญหา เลือดนักสู้ คนรุ่นเก่าเปี่ยมล้นศรัทธา พวกเราประถมศึกษา อยุธยาเขต number
เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยครับมาร่วมสนุกกับพวกเราชาวสปพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งครับ
one รวมใจเก้าอำเภอด้วยข้อเสนอคุณภาพ ต่างตอบรับพระนครบางปะหัน นครหลวงท่าเรือทั้งบางแพรกาชิว วมกัน วังน้อยอุทัยไม่หวั่นมหาราชนั้นใส่ใจผู้เรียน สร้างคุณภาพคุณธรรมให้สำนักงาน สร้างศรัทธาเชื่อมั่นแล้วช่วยกันพัฒนาโรงเรียน สร้างเด็กไทยให้เด็กดีมีใจภาคเพียรสร้างจุดเปลี่ยนจิตอาสาพัฒนาทุกคน สพ อยุธยาเขตหนึ่ง แสนสุดซึ้งเพื่อนร่วมงานต่างทุ่มเทตน จับมือกันก้าวเดินไปด้วยความอดทน ทำงานด้วยความสุขล้นทุกทุกคนรวมแรงร่วมใจ
นี่คือการทำงานครับเก่งดีมีสุขครับ
สร้างคุณภาพคุณธรรมให้สำนักงาน สร้างศรัทธาเชื่อมั่นแล้วช่วยกันพัฒนาโรงเรียน สร้างเด็กไทยให้เด็กดีมีใจภาคเพียรสร้างจุดเปลี่ยนจิตอาสาพัฒนาทุกคน สพป อยุธยาเขตหนึ่ง แสนสุดซึ้งเพื่อนร่วมงานต่างทุ่มเทตน จับมือกันก้าวเดินไปด้วยความอดทน ทำงานด้วยความสุขล้นทุกทุกคนรวมแรงร่วมใจ ทำงานหนักก็สู้ทน สมเป็นคนนักสู้กรุงศรี
พวกเรานักสู้กรุงศรีครับเราจะมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไปครับขอเสียงปรบมือดังให้กับพวกเราชาวสพพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่งครับ
สุดยอดจริงๆเลยนะครับนี่คือศักยภาพของพวกเรานะครับ